มันคือรสของอาหารจริงๆ แก่นแท้ของอาหารจริงๆ เขาขับพลังนั้นออกมาให้ได้ แล้วก็ส่งต่อความตั้งใจของเกษตรกรทั้งหมดมาอยู่ในชามชามเดียว กินแล้วก็แบบเอ้ยอะไรเนี่ยขนลุก
สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Sauce เรื่องราวกินได้อีกครั้งครับ วันนี้ SauceยกซดinJPAN กับการตามล่าสุดยอดราเมงระดับโลก เราจะพาทุกคนไปพบกับปรมาจารย์ราเมงระดับโลก สิบ ปีซ้อน จะเด็ดแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นยังไง รอติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
ผมว่ามันเป็น ราเมงที่ใกล้เคียงกับความ perfect ที่สุด ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ถ้าหนูไปรับพี่จะหลงไหม <laughs> ตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่ง
ครับ
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมง แต่เราจองไว้เที่ยง ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ epic ที่สุดละ เพราะว่ามันเป็นร้านอันดับหนึ่ง ของญี่ปุ่น สิบ ปีซ้อน
คือถ้าเป็นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่น ก็น่าจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ก็จะพูดอย่างนั้นก็ก็ถูก เออ ก็ไม่ผิด เป็นร้านที่ชื่อว่า อิดะ โชเท็น อยู่ไกลมาก สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แต่จองเต็มแบบ ตลอด เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะ ก่อนที่เขาจะมีระบบจองอ่ะ คนแรกที่เคยเคยไปต่อคิวอ่ะ คือหลังเที่ยงคืนนิดนึง เพื่อกินราเมงชามหนึ่ง
เกือบ สิบสอง ชั่วโมง
ความน่าสนใจคือพวกเราไม่เคยกินกันเลยสักคนหนึ่งเพราะมันเป็นระดับที่แบบกินยากมากต้องขับรถไปสองชั่วโมง และทุกวันนี้คือต้องจองให้ได้ เขาจะเปิดจองแค่วันอังคาร เวลา สิบโมงไทยหรือเที่ยงที่ญี่ปุ่น ทุกอาทิตย์คือ สามถึงห้า นาทีเต็มหมด
สำหรับการจองคิวของร้านอิดะ โชเต็นจะเป็นระบบการจองออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่าโอมากาเสะซึ่งจะรวมร้านจองคิวยากๆ ทั่วญี่ปุ่นไว้มากมาย โดยที่ร้านอิดะ โชเต็นจะเปิดให้จองแค่วันอังคารของแต่ละสัปดาห์เท่านั้น โดยจะเปิดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เมื่อเต็มแล้วจะปิดทันที
ความโหดคือเขายืนระยะได้เป็นแบบเป็นสิบปีโดยที่ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ นี่เรากำลังจะไปแบบถ้ากินร้านราเมงก็คือเหมือนเราจะไปกินแบบเหมือนแบบเมสซี่อ่ะแห่งวงการราเมงแล้วตอนนี้
รอบนี้ห้ามพลาดเลยเพราะว่าปกติ สี่ ชั่วโมง ถ้าไม่มีทางด่วน มีทางด่วนเหลือสองชั่วโมงสิบเอ็ดแต่เป็นแบบแดงแบบเถือก
แดงเถือกเลยเหรอ
รถติดด้วยชิป
หายละ ไปละคุณอยากดูตรงนะ
ครับ
ลุ้นตั้งแต่เช้าเลย <laughs> ว่าจะไปทันไหม
ตอนนี้มันไม่ได้แล้วว่ามันไทยมากแล้วว่ะนั่นหมายความว่าผมต้องสวมวิญญาณคนไทยแล้วนะ
ปาด
ถ้ามันมีลงเพจเฮียขับรถญี่ปุ่นเนี่ย รถกลัวเนี่ยแหละ โอ้โหแซงซ้ายเลยเหรอ
ในรถเกิดอะไรขึ้น
วุ่นวายมาก
ตอนนี้คือในรถเดือดมาก เพราะว่าเรามีเวลาผิดพลาดเพียงแค่ไม่เกิน สิบ นาทีเท่านั้น ว่าเราจะไป
เตอร์ประมาณ สี่คนค่ะ
มีฟ้าปลอมคืออะไรวะ
ห้ามติด ห้ามหลง ห้ามเลี้ยวผิดทาง
เอ้ยขชิวเกินเออลงไป
เฮ้ยเราว่าผมว่าเราตามไอ้คันนั้นไปได้ไอ้นั่นดูรีบไอ้นั่นก็ดูรีบเหมือนกัน
คือตอนนั้นน่ะทุกคนแม่งแบบขับขับกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วบอกทุกคนตอนนี้เราจริงจังกันมากเลยนะทุกคนช่วยกันดูทางหน่อยเพราะเราเลี้ยวผิดแยกหนึ่งเนี่ยเราจะเสียไปหนึ่งหรือสองนาทีมันมีสิทธิ์ทำให้เราพลาดได้ตอนนี้หนึ่งนาทีก็มีค่า ผมยังหยิบ จี พี เอส มาหมดเลย
ทุกคนสามคนเลย
สามคนลุมกันแล้วแบบพี่ตรงนี้ตรงไปพี่ชิดซ้ายนะชิดซ้ายนะ confirm นะดิว confirm ครับจบใช่ครับต้อง recheck นิดนึง
ทางด่วนญี่ปุ่นมันแอบแบบ
หลามแยกไง
แยกเยอะเกิน
ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลยแล้วความเป็นญี่ปุ่นน่ะบางทีซ้ายเลยไม่ได้แม่งเส้นทึบ ซ้ายเลยเหรอ ไปไม่ได้จริง ท้ายสุดแล้วนะบอกเลยนะทริปนี้นะถ้าคนญี่ปุ่นขับนะไม่ได้แดก
ทำไมครับ
กลัวรับเคี้ยวเล็บมาแล้วสามสิบกว่าปีที่กรุงเทพ
คนญี่ปุ่นเขาจะขับแบบไม่ค่อยเปลี่ยนเลนกันขับแบบตามกันตามกำหนดอะไรกัน
ผมไม่เคยมาญี่ปุ่นเนี่ยขับรถสองวันเนี่ย ไม่เคยเห็นใครแซงซ้ายเลยนะวันนี้มีคนเดียวคือกูเนี่ยแหละ เปลี่ยนเลนแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทีนี้ผมบอกเทคนิคให้เวลาเราจะเปลี่ยนเลนที่ญี่ปุ่นน่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแบบคนไทยนะที่เห็นช่องว่างแล้วเข้าเสียบเลยอ่ะพอเราเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่ได้ไม่ได้เลนนี้เร็วอยู่แล้วเราเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องเปิดไฟกระพริบสองวิก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบอกว่าขอบคุณที่ให้ทางค่ะ แล้วเขาจะไม่ด่าเรา ที่เรารู้เงี้ยเพราะเมื่อวานเราไม่กดแล้วเราโดนบีบแตร จำไว้นะครับ
สำหรับการเดินทางมายังร้านอิดะโชเต็นต้องบอกว่าสามารถมาได้ทั้งการขับรถและนั่งรถไฟมาครับ โดยร้านจะตั้งอยู่ที่เมืองคานากาวะซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวตากอากาศริมทะเลที่น่าสนใจอีกเมืองหนึ่ง โดยถ้าขับรถมาจากโตเกียวจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือถ้าหากให้ดีกว่านั้นเราแนะนำว่าให้มาล่วงหน้าสักหนึ่งวันแล้วจองมาพักโรงแรมภายในเมืองจะสะดวกที่สุดครับเพราะได้ท่องเที่ยวและกินร้านอร่อยไปในตัวด้วยครับ
จุดเริ่มต้นของเขาก็คือเขาไปกินซาโนะมิโนรุพอเขาไปกินปุ๊บเขาประทับใจแล้วเขาก็พยายามทำจนมาเปิดร้านเนี่ย
แต่เราไม่ต้องละเอียดก็ได้เอาเป็นว่าชีวิตวัยเด็กเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บ้านติดหนี้ต้องไปทำงานในร้านอาหารใช้หนี้ทำสี่ปีไม่ไม่หยุดเลยอ่ะพอสี่ปีเสร็จเขาจะไปเปิดร้านตัวเองซึ่งเขาชอบร้านของไอ้
ซาโนมิโนรุ
เชฟซาโน่เนี่ยเขาเป็นเหมือน legend เลยที่แตกแขนงออกไปเป็นตำนานหลายๆคนในปัจจุบันทีเนี้ยเขาไปชอบชอบกินร้านนี้เขาไปกินทุกวันจันทร์
ไปก็กินแล้วก็ต้องการอยากได้เครื่องทำเส้น
จังหวะนี้ตลก เขาบอกว่าฉันจะทำราเมงจริงจังแล้ว
แต่ว่ากู เออ
หลังจากที่มากินประจำ
เออแล้วไปบอกบอกเมียเขาบอกว่าเนี่ยถ้าฉันซื้อเครื่องทำเส้นแล้วฉันทำเส้นสามปีอ่ะ
เออ
ฉันจะกลับมาแล้วจะขอคุยกับคุณซาโด้ได้ไหม
จะขอเขามาคุย
ภรรยาบอกว่าเขาอยู่ข้างในร้านจะไปคุยเลยก็ได้
ไม่ต้องการ์ตูนเยอะ
มึงจะรอทำไมสามปี
แต่ว่าอันนี้เหตุผลก็คงคิดว่าแบบเหมือนเราแบบเรายังไม่เป็นนะเรายังไม่เก่งนะการจะไปคุยกับใครคนนึงแล้วแบบเอ้ยเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วเราแบบอยากจะไปถามนู่นถามนี่เขามันก็แอบแบบเราไม่ได้ทำการบ้านมาเขาคงคิดว่าแบบเอ้ยแกไม่เคยทำการบ้านมาแกไม่รู้เลยเลยแกเหมือนมารอถามฉันอย่างเดียวมันก็คงไม่ดีอะไรเงี้ยเขาเรียกเก็บชั่วโมงบินแล้วให้มันแบบพอรู้จากประสบการณ์ลองผิดลองถูกของเขาจนมันมันตกผลึกประมาณนึงดีกว่าที่มันจะแบบมาถึงก็จะไป
เรายังไม่เป็นนะ
มาถึงแบงค์แบงค์เขา
แบมือขอคนอื่นเลยแบงแบงว่างเปล่าแบมือของขอคนอื่นโดยตัวเองไม่รู้เลยเลยอะไรเงี้ยมันก็แอบยาก
On time
เยี่ยม เหมือนทำ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
สุดยอดมากขอบคุณครับ
ไปไปไปก่อนเลยพี่
ขอบคุณทุกคนนะครับ
อันนี้มันคืออะไรพี่โจ
ที่เขียนว่าที่เอ่อที่จอดรถสำหรับร้านครับ
อืม
ก็เหมือนว่าเรามาถึงแล้วครับถ้าอย่างนี้เหมือนว่าเรามาถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ยเป็นไงนิน
ฮะ
เป็นไงพี่ดิเป็นไง
ดีพี่เป็นไง
หัวลนนิดหนึ่งแต่ว่าอยู่ในการ control ของทั้งหมด ทุกอย่างดีไซน์ก็หมดแล้วเป็นคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ
ทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรครับ
ระหว่างที่เรารอร้านราเมงอันดับหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็เลยอ่านแอปอีบุ๊กเนี่ยก็มีหนังสือนิยายการ์ตูน สนุกสนุกอย่างนี้โตเกียวเรา
เฮ้ยแอปแอปนี้ชื่ออะไรครับ
ปิ่นโตอีบุ๊กครับ
โอ้เรื่องนี้กำลังดังเลยนะครับเนี่ย
ครับครับเพลงกำลังเพิ่งเพิ่งเปิดตัวนะฮะปิ่นโตอีบุ๊กนะครับสามารถเข้ามาอ่านได้นะฮะ
พี่โจคิดอยากจะมาที่เนี่ยนานแค่ไหน
คิดตลอดนะครับก็เปิดหนังสือมาก็เจอหน้าแกตลอดเดี๋ยววันหนึ่งเราคงได้มาแหละแต่ความยากมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนแบบมาถึงยุคปัจจุบันที่รู้รู้ว่ายาก
แหมต่อให้เราตั้งใจจะมาก็ใช่ว่าจะมาได้นี่คือคำนั้นเลยอื่นน่ะ
อืม ต้องอาศัยดวงด้วยอ่ะแล้วก็แบบโชคชะตาแล้วกัน
อย่างร้านมิชลินหรือร้านที่ต้องจองอ่ะถ้ามันจองไปสามเดือนล่วงหน้าเรา plan อะไรได้แต่พออันเนี้ยเนื่องจากเป็นราเมง
อ่า อ่ามันง่ายมันง่าย แบบสัปดาห์เป็นสัปดาห์
มันจองสัปดาห์ต่อสัปดาห์สมมุติว่าผมจองได้วันพฤหัสแล้วผมจะบินเลยเหรอแล้วผมต้องเดินทางมาถึงจังหวัดตรงนี้ด้วยนะแล้วเราจะพักที่ไหน
อืม อ่า
ซึ่ง
มันไม่ง่ายอ่ะ
โหนี่ถ้าวันนี้ไปไม่ได้นี่ผมบอกเลยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่ก็สุดท้ายมันสำเร็จมันก็ความดีใจมันก็มีแล้วก็
ใช่ใช่
เออมันก็รู้สึกว่าเรามาถึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันก็บิ้วไปหมดแบบของเขาวางแบบของฝากไอ้นี่กดรัวเลย <laughs> ตึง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 เงินเท่าไหร่ไม่รู้อะไรเงี้ยคือแบบ
อ่ะขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ถุงหน่อยบีม
บีบี
อ่ะหยิบมาอยู่ให้ดู
นี่คือสัญลักษณ์ที่ผมก็เจอที่ราเมงฟิล
อ่าใช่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 
แล้วทีนี้ผมก็ดูเฮ้ย นี่เขามาซูกิโมโตะทำไมเขามีกระเป๋าที่มีสัญลักษณ์นี้ เออเอาจากที่ไหนนะดีดูดีจังมีคำว่าอะไรนะ
อ่า ราเมน
ปกติเมนใช่ไหมมันแต่มันจะเขียนอีกแบบนึงแต่นี่เขาเขียนแบบราเมงเป็นการตัวอักษรที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เลย
อืม อืม
ผมก็อยากได้แล้วก็ แล้วสุดท้ายผมก็ได้รู้แล้วมันซื้อขายกันที่ไหน
ใช่ใช่ซื้อขายกันที่ไหนอ๋อ
อ๋อ สินค้าของเขานี่เอง
บรรยากาศร้านเป็นไงพี่ภายนอกมันดูเหมือนเป็นบ้านธรรมดาเก่าๆนะเออ
อ่าบ้านๆเนาะข้างในแบบดูอลังมากเดินเข้าไปปุ๊บเจอเครื่องปั๊มน้ำอลังอยู่ทางซ้ายมือ
แต่ผมว่าราเมนญี่ปุ่นนะเขาซีเรียสเรื่องน้ำมากเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะ
ครับใช่ แล้วก็เข้าไปปุ๊บมันเหมือนมีพลังอ่ะเหมือนมีแสงอะไรออกมาเออ
มีออร่าอันนี้มีออร่าจริงว่ะ
เราเข้าไปเราเจอเขาเลยไหม
ใช่เขาอยู่
เจอเจอเจอเขายืน
รู้สึก
เออเขาก็
โค้งคำนับ
อืมเขาก็โค้งเลยนะ
มาโค้งคำนับทุกคน
ใช่
ก่อนอืม
อาหารเนี่ยเขาขายเขาขายอยู่
เลือกไม่จริงๆก็เลือกไม่ได้นะ
อยู่สามอย่างหลักๆก็โชยุราเมนชิโอราเมนแล้วก็สึเคเมนเราก็สั่ง
อ่าอ่าฮะ อ่า สเกเมน
โชยุราเมน
อืม
แล้วก็สึเคเมนเราไม่ได้สั่งชิโอ
อืม
ซึ่งเราปักธงไว้แล้วว่ารอบหน้าจะลองดูโชยุราเมนเสิร์ฟก่อน
อืม
เสิร์ฟมาปุ๊บ กินเข้าไปปั๊บ อร่อยมากมันคือความแบบสมบูรณ์แบบอะ
อืม อืม
เริ่มต้นจากซุปก่อน
ค่อยไป
อืม
อ่า
เออมีความไก่สูงมากนี่เป็นโชยุราเมงแบบสายไก่เลยอะ
อืม
ที่เราจะเจอในร้านเวฟใหม่ๆอะจะพยายามทำราเมนสายนี้คือโทริโซบะน้ำมันที่ลอยอยู่อะ
ค่อนข้างเยอะเออเยอะ
ค่อนข้างหนา หนากว่าร้านอื่นๆทำให้กลิ่นเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรเลยแค่วางกลิ่นตีขึ้นหน้าก็โอ้ตายแล้วแล้วพวกเราก็ต้องถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะกลิ่นแม่งก็ตีเข้าหน้ากูอะ
เออ แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากถ่าย
แล้วแบบ
ดูหน้า
กูกลิ่นมันหายกูรีบสูดก่อนอะไรเงี้ยกินซุปเข้าไปก็ว้าวแหละมันคุม balance ได้ดีกินเข้าไปแล้ว
รุนแรงแต่ smooth
เอ้ยใช่
อืม อืม
คำนี้เลย
สุภาพ
สุภาพ มันเหมือนตัวเขาอะที่แบบ
เออใช่
เฮ้ย สุภาพว่ะ
เออสุภาพ
สักพักกินเส้นต่อ เส้นเนี่ยเป็นเส้นที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมาในชีวิตเลย
ในเคยกินมา อืม
มันมันเป็น texture ที่ไม่เคยกินแบบนี้คือนุ่ม
อืม
ลื่น แล้วมัน เรียกว่าอะไรอ่ะมันมันนืดสัมผัสที่มันโดนริมฝีปากอ่ะ
นืด กลิ่นดี แล้วกลิ่นดีด้วยอืม
กินเข้าไปแค่นั้นแหละก็ เชี่ย
เขามีคติอยู่อย่างหนึ่งว่าเส้นราเมงอ่ะเขารู้สึกว่ามันยังสู้โซบะไม่ได้โซบะญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นของชั้นสูงดี
อืม ชั้นสูง
แต่ว่า ทำยังไงให้ราเมงอ่ะ มันชนะโซบะได้ ซึ่ง
อืม
เขาก็พัฒนาเส้นราเมงของเขาไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เส้นราเมงของเขาวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นราเมงที่ดีมาก ร้านอื่นสมมุติว่ากินไปใช่ไหมครับ ผมก็พยายามที่จะสูดเส้นให้หมดในรอบเดียว ส่วนใหญ่มันก็ยากแหละ แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นลักษณะแบบมันขาดเปาะขาดฉีกบ้างหรือยังไง แต่ร้านเนี้ยผมรู้สึกได้ถึงความแบบหยึงอ่ะ มันมันมันสู้เว้ย มันมันไม่ยอมขาดอ่ะ
อืม เป็นจุดเด่นของราเมนด้วยแหละเพราะว่ามันก็เหมือนพยายามดึง
ซึ่ง เออเป็น
character ของราเมนออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันอ่าฮะ
ความว่าสู้ในโซบะของเขาไม่ได้สู้เพื่อที่จะเป็นโซบะ
อ่าสู้ในแบบ
สู้ในแบบที่จะเป็นเส้นราเมน
ราเมนใช่
สู้ในแบบที่ชนะแล้วสูงกว่า
ก็คือทำให้เป็นเส้นราเมงที่ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
ที่ว่าทำไมร้านเนี้ยถึงเป็นผมใช้คำนี้เลยว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
อืม
สิบปีซ้อนมาขนาดนี้
ง่ายง่ายมากมันตอบง่ายมากเลยนะ
เออ
มันอร่อย
ถ้าในมุมเราก็คือเขาไม่หยุดพัฒนาแล้วกัน
อืม
อืม
เขาไม่หยุดที่จะเรียนรู้
เขาพยายาม push boundary บางอย่าง ไม่ได้จะทำในสิ่งที่โลกนี้มันมีอยู่แล้วอย่างเดียวมั้งพยายามแบบพยายามผลักราเมงออกไป แต่เขาก็เป็นคน push เซเคเมนให้มาออกเป็นแบบนี้
ใช่มีความหลากหลายในวิธีการกินแล้วก็หลังๆก็เริ่มมาพัฒนาในหมวดของการทำโซบะผสมเข้าไปในศาสตร์ของราเมน
อืม อืม
mix เข้าไปอีกทำให้มันดูยิ่งซับซ้อนและ complex มากขึ้นแล้วก็ยกระดับอาหารญี่ปุ่นให้เข้ามาอยู่ในแบบ state ที่มันดีมากได้อะไรเงี้ยหยิบวัตถุดิบทุกอย่างที่เป็นเอ่อวัตถุดิบพื้นฐานไม่ว่าจะคัตสึโอที่คุณดิวกินเนี่ยข้าว
อืม อืม
อร่อยมากคัตสึโอนี้ไม่เคยกิน
คือ
อืม
เออหรือคอมบุที่เป็นแบบเอามาทำคอมบุซุยคือแบบ
อืมอืม
หนาเข้มกลิ่นดี
โคตรหนาคอมบูซุยอ่ะ
ปกติเราก็ไม่เคยเห็นแบบความหนืดความเหนียวที่มันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเออสาหร่ายแผ่นยังอร่อยเลยงง
ร้านเนี้ยในสิ่งที่เขาทำอ่ะทำให้เราเข้าใจว่าหนึ่งเขาต้องเข้าใจทฤษฎีว่าอะไรที่อร่อยไม่อร่อยสองการที่ทำเสถียรด้วยการปรุงรสกับการทำเสถียรด้วยการเอารสชาติจากวัตถุดิบเนี่ยแบบที่สองมันยากกว่าซึ่งเขาเลือกทางนั้นเขาเลือกทางที่จะดึงรสชาติจากวัตถุดิบ
อืม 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 อืมอืม
ของที่เรากินส่วนใหญ่จะคือการ
ปรุงน้อย
เขาเรียกอะไรอะ harmonize จากการที่มันใช้
ปรุงให้น้อยที่สุดแล้วกัน เป็นรสธรรมชาติอืมใช่
วัตถุดิบรสธรรมชาติไก่ย่างก็ไก่ย่าง
คล้ายๆกับการกินซูชินั่นแหละ
อันนี้โหดมาก
ไก่เนี่ยเหรอ
ไก่เหรอครับ
อันนี้อร่อยมาก ไก่อร่อยมาก บ้าไปแล้ว อืม ตะกี้เขามาคุยกับเราด้วย ก็ถามว่ามาจากประเทศอะไร เราคิดว่าเราทำตัวดีเราเลย เราเลยบอกว่ามาจากประเทศไทย เพราะเขายิ้มแย้ม แต่ถ้าเขาดุใส่จะบอกว่ามาจากเวียดนามอะไรเงี้ยไต้หวัน
ไต้ไต้หวัน
แต่เขาโอเคนะ เขาน่ารักดีคือโชคดีที่ผมมากินร้านเนี้ยหลังจากกินโชยุราเมงไปหลายที่แหละ มันก็เลยเห็นโชยุหลายสไตล์ อันนี้มันคือเหมือนแบบศูนย์รวมที่มันทำทุกอย่างที่มัน balance ออกมาแล้วมันแบบมัน perfect อะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ ถ้าจะมาบอกว่าจองยากชิบหอยขับรถสองชั่วโมงมา ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันไม่คุ้มค่า
อืม
นี่พูดจริงๆ ถ้างวดหน้าผมมาญี่ปุ่นนะ ผมจะลองจองดู
อืม
ถ้าผมจองได้ ผมจะเช่ารถขับมากิน
สำหรับคนที่ชอบกินวัตถุดิบที่ดีอ่ะคุณจะเห็นภาพวัตถุดิบที่ดีในหลายๆ category ในชามเดียวกันนี่แหละเขารวบรวมมาให้คุณละ
อ่า อ่า มันคือรสของอาหารจริงๆแก่นแท้ของอาหารจริงๆอะไรเงี้ยเขาขับพลังนั้นออกมาให้ได้แล้วก็ส่งต่อความตั้งใจของเกษตรกรทั้งหมดที่ที่ทำมาทั้งหมดอะมาอยู่ในชามชามเดียวอะไรเงี้ยกินแล้วก็แบบเอ้ยอะไรเนี่ยขนลุก
เราตั้งบาร์ไว้สูงมากเลยนะ
อืมว่ามันต้องดีมาก
มันต้องดีมากแต่ออกมาแบบไม่ผิดหวังอ่ะ
แล้วมันก็ อืมใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจและมัน complete ที่สุดแล้ว ถ้าดูมาถึง อี พี สุดท้ายนี้ คุณเดินทางร่วมกับพวกเรามาถึงอิดะโชเทนที่สุดของโลกแหละ
อืมโลกแล้ว อืม
เราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ขอบคุณนะครับ
ติดตามพวกเรามานะครับ แล้วก็ถ้าเราเอ่ออาจจะมีทำอะไร ที่ไม่ถูกใจท่าน แล้วทางทีม Sauce ไม่ได้ตัดออก ก็ขอ
ขอโทษล่วงหน้าครับ
ขออภัยด้วยขอโทษอภัยนะครับ footage ที่มันสั่นๆเนี่ยอยากให้เข้าใจฮะบางทีบางทีผมโดนฮาคิราชันข่ม
แล้วก็ ไม่
คุกคามมา
ไม่ไม่ไม่นอกจากฮากิราชันแล้วข้างๆก็แบบปั่นครับปั่นไอ้เหี้ยไม่ไหว
เพราะฉะนั้น
คือคือแบบกำลังถ่ายอยู่ไอ้เหี้ยไม่ไหว กู
นั่นแหละมันก็ขอขออภัยทุกท่านแต่ว่าถ้าถ้าไม่เป็นไรถ้าถ้าสมมติเราข้อมูลตรงไหนผิดพลาด
เออ เออ
หรือว่าเราทำอะไร
อืม ผิดพลาดอืม
ผิดผิดไปหรืออะไรเงี้ยคลาดเคลื่อนเนี่ย
อืมอืมอืมก็ขออภัยด้วยนะครับ
ฝากขออภัยแล้วก็คอมเมนต์ชี้แจงได้นะครับเรา
ขออภัยแทนครับ ได้ครับ
ยินดีรับนะฮะเพราะว่าทริปนี้ก็แน่นระดับหนึ่งผมเชื่อว่ามันไม่สมบูรณ์แบบหรอก
ยินดีรับอืม อืม
แต่ทริปนี้ อร่อยมากๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกอันเนี่ยทุกร้านที่เรากินกันมาเนี่ย
อืมอืม
จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ชี้กันนิดนึงนะฮะชี้กันนิดนึงฮะท้ายสุดนะฮะ สำคัญมากเลยฮะราเมงญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ยี่สิบกว่าร้านที่เรากินในวันนี้มันเกิดใหม่ทุกวันปีนึงเป็นหมื่นล้าน
อืม
แต่ทุกอย่างเนี่ย มันไม่สามารถจบได้ในซีซั่นเดียวเราใช้คำว่าซีซั่นแล้วนะ
อืม
เพราะมันมีคำว่าซีซั่นอ่ะมันจะมีซีซั่นสองต่อ
นี่
ถ้ามีโอกาสถ้าใครสนใจติดต่อช่อง Sauce มาเลยครับทริปหน้าผมจะไปบุกฟุกุโอกะ ต้นกำเนิดทงคตสึราเมง ซีซั่นหนึ่งทริปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านพี่โจคุณดิวทุกคน
โอ้ขอบคุณ เช่นกันนะครับ
ครับคุณดูทุกคนแล้วก็ทีมงาน Sauce นะฮะ
ครับ
ทีมงาน Sauce ทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับราเมงในทริปนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ